สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกับคุณครูชา ใช่ค่ะ วันนี้คุณครูชานะคะ จะพาเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์ โดยการประดิษฐ์กระทงจากกระดาษในหน่วยการเรียนรู้วันลอยกระทงนั่นเองค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย วัสดุอุปกรณ์นะคะ ในการประดิษฐ์กระทงกระดาษนะคะ ก็จะมีนี่เลย กาว กรรไกร แล้วก็นี่ค่ะ ที่คุณครูเตรียมไปให้เด็กๆนะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาได้เลยค่ะ ในหน่วยวันลอยกระทง การประดิษฐ์กระทงจากกระดาษ หลังจากนั้นเด็กๆก็แกะออกเลยค่ะ พอแกะออกแล้วก็จะมีวิธีทำ แล้วก็จะมีกระทงกระดาษแบบนี้ กระทงกระดาษแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ ก่อนอื่นนะคะนำกรรไกรนะคะ ตัดเลยค่ะเด็กๆ ตัดให้เป็นชิ้นส่วนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราตัดตามรูปเลยนะคะ ตัดให้ชิดขอบเลยนะคะ เสร็จหรือยังคะเด็กๆ เด็กๆก็จะได้ชิ้นส่วนแบบนี้เลย แบบชิดขอบอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆนำกรรไกรนะคะ ตัดตามแบบตัวอย่างที่คุณครูตัดเลยนะคะ เด็กๆ ตัดให้ครบทุกช่องเลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็นำกาวนะคะ ติดตรงช่องตรงตามตัวอย่างที่คุณครูทำเลยนะคะ เด็กๆ ติดกาวเสร็จแล้วก็ค่อยๆพับนะคะ ทีละหนึ่งกลีบนะคะ ทำให้เสร็จจนครบทุกกลีบนะคะ เด็กๆเริ่มเสร็จหรือยังคะครูเหลือกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้กระทงกระดาษแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆ หลังจากทำกระทงเสร็จแล้วต่อไปนะคะ เราก็มาตัดตรงเทียนต่อนะคะทำแบบที่คุณครูตัดเลยนะคะ เด็กๆ หลังจากนั้นนะคะ พับตรงกลางนะคะ พับตามรอยเลยค่ะเด็กๆ พับลงเลยค่ะเด็กๆ และหลังจากที่พับเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ติดกาวได้เลยค่ะ ติดกาวให้ทั่วเลยนะคะ เด็กๆ หลังจากติดกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็พับลงมาติดตามรอยที่เราพับไว้ตอนแรกได้เลยนะคะ แล้วก็ติดให้สนิทค่ะ เราก็จะได้เทียนแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นธูป ตัดปลายตรงสีขาวออกเลยนะคะ ให้เป็นตามตัวอย่างเลย หลังจากนั้นก็พับค่ะเด็กๆ พับให้เป็นธูปนะคะ ตามตัวอย่างที่คุณครูทำให้เด็กๆดูเลยนะ หลังจากนั้นนะคะก็พับลงมาอีกทับหนึ่งนะคะ ตามรอยเลยค่ะ ดูที่คุณครูทำให้เด็กๆดูนะ หลังจากนั้นก็ติดกาวเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ ติดกาวให้ทั่วเลยนะคะ ค่อยๆติดนะคะเด็กๆ หลังจากติดกาวเสร็จแล้วก็พับลงมาเลยค่ะ พับลงมาแล้วก็จะกลายเป็นธูปนั่นเองนะคะ เด็กๆ ติดให้สนิทนะคะเด็กๆ นี่เลยเราก็ได้ธูปกับเทียนแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะเด็กๆก็พับปลายตามตัวอย่างที่คุณครูทำให้เด็กๆดูเลยนะคะ เพื่อจะเป็นฐานตั้งในกระทงกระดาษของเรานะคะ ทำแบบตัวอย่างแล้วก็ติดกาวค่ะเด็กๆ ทากาวให้ทั่วเลยนะคะ ทากาวเสร็จแล้วก็แปะลงไปในกระทงเลย นี่นะคะก็เป็นเทียน ต่อไปธูปค่ะเด็กๆทำเหมือนเดิมค่ะ พับตรงปลายออกนะคะ เพื่อให้เป็นฐานในการตั้งได้นะคะเด็กๆ ต่อไปก็ติดกาวค่ะ ทากาวให้ทั่วเลยนะคะ พอทากาวเสร็จเราก็เอาธูปลงไปตั้งในกระทงกระดาษของเรานั่นเองค่ะ ก็จะกลายเป็นกระทงกระดาษนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆได้ตามแบบที่ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างกันหรือยังคะ นี่คือ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยวันลอยกระทง การประดิษฐ์กระทงจากกระดาษ คุณครูขอจบกิจกรรมการประดิษฐ์กระทงจากกระดาษไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย